สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมนำ พระ เครื่องมาให้ท่านชมอีกตามเคยนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้เป็นพระหลวงปู่ทวดหรือหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นพระ เครื่องหลวงปู่ทวด ที่มี อักษร วอ นะครับ วอ 2408 นะครับ 2408 เป็นเนื้อว่านนะครับ เป็นพระเครื่องที่สร้างขึ้นใน ยุคต้นๆนะครับในยุคต้นๆโดยมีอักษร วอ ซึ่งย่อมาจาก พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และ ระบุปีที่สร้างคือ พ.ศ. 2408 พระรุ่นนี้ มี ทั้งพิมพ์ด้านหน้า เป็นรูปหลวงปู่ทวด นะครับ พิมพ์ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ทวด และด้านหลัง มีอักษรย่อ วอ นะครับ วอ พร้อมปีพ.ศ. ที่สร้าง เนื้อหา มวลสารของพระรุ่นนี้ เป็นเนื้อว่าน ซึ่งเป็นที่นิยม ในวงการพระเครื่องนะครับ อักษรย่อ วอ 2408 จะบ่งบอกถึงความเกี่ยวข้องกับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และปีที่สร้างคือพ.ศ. 2408 เนื้อว่าน เป็นพระที่ได้รับความนิยมในสมัยนั้น เนื่องจากว่า มีความเชื่อในพุทธคุณ ด้านต่างๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีวอนะครับ มีตัวอักษรย่อวอ 2408 ด้านข้างนะครับ ด้านนะครับ แผ่นเสียนนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านฐานนะครับ วันนี้ผมขอ จบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม มีความเจริญในหน้าที่การงานในการค้าขายในการดำเนินธุรกิจนะครับ ขอให้ ไม่เจ็บไม่จน มีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ